บริษัท starelec tronic Sales and Service จำกัด ภูมิใจนำเสนอเครื่องมือบัดกรีสำหรับการบัดกรีแบบมืออาชีพ Weller WE หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ออกแบบมาให้ความร้อนสูงและสม่ำเสมอ วัสดุ อี เอส ดี ป้องกันไฟฟ้าสถิต ควบคุมการทำงานด้วยระบบดิจิตอล มีปุ่มปิดเปิดอยู่ที่หน้าจอสะดวกใช้งานง่าย มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ มีปุ่มควบคุมการทำงานและเมนูฟังก์ชันต่างๆมากมาย และยังมีฟังก์ชันล็อกอุณหภูมิเพื่อควบคุมอุณหภูมิทำงานให้คงที่ตามค่าที่ตั้งไว้ตลอดเวลา เหมาะสำหรับการใช้งานสำหรับการบัดกรีในโรงงานอุตสาหกรรม การบัดกรีสายเคเบิลรวมถึงแลบวิจัยทางด้านการศึกษาทั่วไป ด้ามจับมาพร้อมกับไส้ความร้อนที่เปี่ยมด้วยพลังขนาด เจ็ดสิบ วัตต์ ปลายหัวแร้งตระกูล อี ที ทนทานราคาประหยัดช่วยควบคุมงบประมาณได้เป็นอย่างดี การถอดเปลี่ยนปลายหัวแร้งทำได้ง่ายด้วยมือของท่านเอง มาพร้อมกับที่วางหัวแร้งแบบ safety เพื่อป้องกันอุบัติเหตุระหว่างการทำงาน สนใจติดต่อบริษัท starelec tronic ได้ตามที่อยู่และเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอ